หัวข้อตั้งวันนี้ไว้ก็คือรูปแบบของ การเฉลิมฉลองนะครับ ทำไมปีใหม่ถึงเป็นช่วงเวลาของการฉลอง นะ มัน เป็น มันเป็นการสิ้นสุดปีนะ ถ้าถ้าเป็นการฉลองจริงๆเนี่ยมันเป็นช่วงสิ้นสุดปีมันไม่ได้การเป็นการฉลองเริ่มต้นปีแต่ว่าสิ้นสุดกับเริ่มต้นมันก็ต่อกันนะในใน ในหลายๆเหตุการณ์ของเราเนื่องจากว่ามันเป็นเฉพาะ สถานการณ์ของเราเนี่ยคือสงกรานต์ใช่ไหมสงกรานต์มันเป็นมันเป็นมันเป็นส่วนเฉพาะปีใหม่ นะครับแต่ว่ามันไม่ได้สิ้นสุดเหมือนกับปีสากลเหมือนเหมือนวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับแต่เราถอยกลับไปในช่วงที่เขา เขานับนับปีตามฤดูกาลนะครับมันจะเป็นสภาวะของการเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ แล้วก็จบปีเตรียมฉลอง อันนั้นก็แบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น เป็นฝนแรกแห่งฤดูนะก็คือจะเริ่มเพาะปลูก ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ใน อ่าสวัสดีปีใหม่ครับ เมื่อกี้หลุดไปนะครับเราเริ่มกันใหม่ มันมาจากรูปแบบของเอ่อ จะเรียกว่า วัฏจักรหรือว่าการเข้าใจธรรมชาติ แล้วทำไมถึง ถึงนับรอบเป็นหนึ่งปี นะครับเรานับรอบเป็นหนึ่งปีเพราะว่า มันเป็นเรื่องของตำแหน่งของดาวโลก ตำแหน่งของพระจันทร์และก็ตำแหน่งของพระอาทิตย์ที่เราอยู่ ตัวดาวเคราะห์ที่เราอยู่เนี่ยมันมีการโคจรนะครับ แล้วก็ระยะเวลาของ ตัวดาวโลกที่มันวน วนไปรอบดวงอาทิตย์เนี่ยจนครบหนึ่งรอบเนี่ยมัน มันสามร้อยหกสิบห้าวันกับเศษอีกนิดๆนะครับ ส่วนตัวพระจันทร์เนี่ยมันก็จะ เรียกอะไรสะท้อนแสงนะครับก็จะเป็นข้างขึ้นข้างแรมนะครับก็จะอยู่ข้างๆกัน ไซเคิลของพระจันทร์มันจะง่ายเพราะว่า ในอดีตเนี่ยเวลามองมันถึงว่ามนุษย์โดยส่วนใหญ่ก็คือนับตามพระจันทร์มาก่อนแต่จะถามว่าที่ไปค้นมาเนี่ย อียิปต์กับบาบิโลนเขา เขานับจากดาว เขามีกระบวนการคิดของวันที่ซับซ้อนกว่า กว่าทางเอเชียเขามีระบบแผนที่ดวงดาว แล้วก็ มันมีประเด็น เอ่อเอาประเด็นไหนก่อน ประเด็นประเด็นของการนับวินาทีเนี่ยไม่มีปัญหานะเพราะว่าวินาทีเนี่ยเป็นอะไรที่เข้าใจง่าย เอ่อเราเริ่มต้นยังไง ของทางเอเชียดูที่พระจันทร์แล้วพระจันทร์มันจะเป็นข้างขึ้นข้างแรมไซเคิลของพระจันทร์ในหนึ่งรอบในหนึ่งรอบจันทร์เต็มดวงจะประมาณยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดวัน นะครับ เวลาคุยกันในเชิงของการนับก็คือ จันทร์เต็มดวง อะไร จันทร์เต็มดวงครั้งที่สามจันทร์เต็มดวงครั้งที่ห้าประมาณนี้ก็คือรอรอนับไปอีกสามรอบหรือว่าห้ารอบของพระจันทร์ที่เต็มดวงก็เป็นการนับเวลาแบบหนึ่ง นะครับ แล้ว ไซเคิลของพระจันทร์เนี่ยมันก็วนวนลูปกลับมาจนครบปีนะวนลูปกลับมาจนครบปี อืม ทีนี้กลับมาตรง ตรงที่ ที่บาบิโลนนะครับเรื่องของบาบิโลนบาบิโลนเขาใช้หน่วยตัวเลขเป็นหกสิบนะ ตัวเลข ตัวเลขหน่วยหกสิบ ก็ คือเริ่มจากหนึ่ง สอง สาม สี่จะเป็นสัญสัญลักษณ์ไปนะจนถึงจนถึง ห้าสิบเก้าแล้วก็เป็นหกสิบทำไมเป็นหกสิบนะครับการที่เขาดู ดูท้องฟ้าเนี่ย มันได้ภาพภาพหนึ่งออกมาก็คือว่ามันเป็นวงกลมนะครับวงกลมเนี่ยมันสามร้อยหกสิบองศานะครับการแบ่งวงกลมเป็นสิบสองส่วน ส่วนละสามสิบองศาเนี่ยมันจะพอดีนะครับ แล้วหน่วยย่อยของ ขององศาข้างในเวลามันหมุนรอบเนี่ย ลักษณะสิ่งที่เขาอยากจะทำกับ กับดาราศาสตร์บนท้องฟ้าก็คือว่าการหมุนการหมุนรอบ หมุนรอบสามร้อยหกสิบองศาในหนึ่งรอบมันเกิดมันเกิดปรากฏการณ์อะไรบ้างนะครับแล้วมันก็จะทดเป็นวงนอกตัว ตัววิธีคิดของบาบิโลนเนี่ยจะคล้ายๆกับ กับพวกมายันนะครับมายันจะมีปฏิทินใหญ่ๆที่มันเป็นจะเป็นวง หลายๆวงซ้อนกันนะครับ ถ้าเราจะมองตอนนี้มันจะคล้ายๆลักษณะของปฏิทินร้อยปีอะไรเงี้ยซึ่งหน้าตามันจะเป็นลักษณะของวงกลมนะครับ แล้วก็ไอ้ลักษณะของวงกลมที่มันทดกันไปเรื่อยๆหลายๆชั้นเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเรื่องของนาฬิกาที่เป็นลาน มันจะเป็นลักษณะของการทดรอบนะครับหนึ่งรอบของวงแรกคือหกสิบวินาทีก็จะทดไปที่นาทีใช่ไหม แล้ววงของนาทีเนี่ยมันจะทด ไปเป็นที่ชั่วโมง ด้วยความเข้าใจของเขาที่มีต่อต่อในหนึ่งวันเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ คือทุกคนดูเวลาแล้วเท่ากันเพราะว่า เวลาในหนึ่งวันเนี่ยมันเป็นมืดกับ สว่างไปมืดแล้วก็มาสว่างอีกทีหนึ่ง พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกใช่ป่ะแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นอีกทีหนึ่งเวลาส่วนของ ของ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันแวรี่ไม่มากนะครับตัวนี้เป็นตัวตั้งต้นตอนแรกที่มนุษย์ มนุษย์ค้นพบ มนุษย์เข้าใจนะครับมนุษย์เข้าใจหรือว่า พบเจอ จะนำไปสู่เรื่องอะไร นำไปสู่ว่า ถามว่าวันนี้จะคุยเรื่องการมีความหวังเรื่องการฉลองเนี่ยคือ จะบอกว่ากลุ่มต่างๆที่เป็น ที่เป็นประเทศก่อนที่จะมีการสื่อสารแล้วก็มาใช้มาตรฐานเดียวกันเนี่ยต่างคนก็ต่างนับเวลาของเผ่าตัวเองของกลุ่มตัวเองจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อพอมันมีการที่จะต้อง ค้าขายหรือว่านัดหมายกันเนี่ย การกำหนดเวลาให้มันเป็นค่าเดียวกันมันก็เลยมีความจำเป็น แล้ว แล้วเวลาที่กำหนดเนี่ยมัน ก็ เป็นแง่หนึ่งซึ่ง ซึ่งเหมือนกับว่ามันจะใกล้เคียงความจริงที่สุดแต่มัน มันก็ยังไม่ได้ตรงคือ เอาแบบอธิบายแบบในหนึ่งในหนึ่งปีก่อนนะเอาเอาหนึ่งปีปกติเนี่ยมันจะสามร้อยหกสิบห้าวันกับจุดสองสี่กว่าๆจุดสองห้าเพราะฉะนั้นสี่ปีมันจะบวกหนึ่งวันใช่ไหมเศษที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นที่ยอมรับกันว่าเราทดเราทดไปวัน เดือนกุมภาพันธ์นะครับเราแล้วคือเราทดไปเฉยๆถามว่าทำไมเขาถึงต้องกำหนดปฏิทินในเชิงของตะวันตกนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาต้องการระบุวันที่แน่นอนในการแสดงปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ วันที่แน่นอนแล้วเกิดเหตุการณ์คือสุริยุปราคาหรือว่าจันทรุปราคา นะครับ เขาต้องการตรงนั้นเพื่อจะบอก บอกถึงความศักดิ์สิทธิ์บอกถึงความยิ่งใหญ่ของตัว ตัวนักบวชที่คำนวณได้นะครับมันเป็นความจำเป็นที่เขาต้องการ ต้องการกำหนด วันล่วงหน้า เพื่อบอกปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นนะครับนี่ก็คือสิ่ง สิ่งที่เขาพยายามทำแต่ว่ามันก็มีความคลาดเคลื่อนทีนี้ส่วนของความคลาดเคลื่อนเนี่ยมันไม่สามารถแก้ได้ เขาก็เลยใช้วิธีทดเอาดื้อๆแล้วก็บวกไปในรอบ สี่ สี่ปีบวกครั้งหนึ่งนะครับแล้วมันจะมีวันส่วนที่เกินอยู่ที่เรียกว่าเป็นปฏิทิน เกรกอเรียนนะครับปฏิทินอันนี้ก็จะร้อยปีกับสี่ร้อยปีจะมีจะมีจะมีหัก จะไปหักไปวันหนึ่งอะไรประมาณนี้ นี่ยังไม่รวมกับการปรับโซนเวลาของกลางวันกลางคืนนะ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ถ้าจะบอกว่ามันเป็นเรื่องสมมุติที่ทุกคนยอมรับว่าเป็นสมมุติเดียวกัน แม้แต่แม้แต่ แม้แต่ ตอนแรกเรามีวันซึ่งวันมันเยอะครับสามร้อยกว่าวันในหนึ่งปีเนี่ยเราไม่สามารถจะจะระบุจำนวนแบบนั้นได้เพราะเป็นจำนวนสามร้อยกว่าวันมันเยอะเกินไปนะครับเราหน่วยย่อยที่เราระบุได้ก็คือหลักสิบนะครับประมาณหลักสิบ หลักสิบหรือหลักยี่สิบหรือสิบกว่าหรือยี่สิบเนี่ยเราจะพอนับนับได้นะครับ แล้วมันก็ตรงกับรอบของพระจันทร์อยู่พระจันทร์ก็ประมาณสิบ สิบเอ็ดรอบสิบสามรอบเลยประมาณนี้นะไอ้แบ่งเป็นเดือนเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับก็คือสามสิบวันครั้งสามสิบวันครั้งเนี่ยเป็นเดือน แต่ การแบ่งเป็นสัปดาห์เนี่ยมันเป็นส่วนส่วนย่อยซึ่งเขา เขามีความเชื่อบางอย่างนะครับแล้วก็ความเชื่อของการแบ่งสัปดาห์เนี่ย เริ่มที่บาบิโลน บาบิโลน เป็น อารยธรรมซึ่ง มองว่ามนุษย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลก เราเนี่ยคือศูนย์กลางนะครับ แล้วดาวบนท้องฟ้าที่เขาเห็นเนี่ยมันมีแค่เจ็ดดวงดวงใหญ่ๆนะ เขาก็เลย เหมือนกับ ผูกเรื่องขึ้นมาว่า ว่าโลกเนี่ยคือศูนย์กลางแล้วก็ดาวทั้งเจ็ดดวงเนี่ยโคจรรอบไปในเจ็ดวัน เจ็ดวันแล้วก็เริ่มใหม่เจ็ดวันแล้วก็เริ่มใหม่เป็นลักษณะนี้นะครับในหน่วยย่อยของของเจ็ดวัน พอ พอไปฟิกว่ามันเป็นเจ็ดวันไม่ใช่ปัญหานะครับอียิปต์นับสัปดาห์ละสิบวัน แล้วก็ส่วนหลังก็เปลี่ยนนะช่วงนี้ก็เปลี่ยนของเรานี่มัน มันนับสิบห้าวันข้างขึ้นข้างแรมนะครับแล้วตอนหลังก็เริ่มมีวัน วัน วันจันทร์มาถึงวัน วันเสาร์อาทิตย์เหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าวันของเราตามอินเดียครับอินเดียเขาก็แบ่งเจ็ดวัน โดยที่อ่านมาเนี่ยรูปแบบของอินเดียที่แบ่งเจ็ดวันเนี่ยมีส่วนที่เขาค้าขายกับ ค้าขายกับทางข้างบน ข้ามมาก็คือทาง ทางเปอร์เซียทางด้านบนที่เป็นพวกอารยธรรมของแบบ ซูเมเรียน มันเลยต้องนับวันให้ตรงกัน มันมีตัวเลขซึ่ง ผมจะนำเสนอยังไงดีปรากฏการณ์ธรรมชาติเป็นสิ่งที่เกิดอยู่ ปรากฏการณ์ธรรมชาติเป็นสิ่งที่เกิดอยู่ก่อนนะครับแล้วมนุษย์เนี่ยพอมีความฉลาดขึ้นก็ พยายามอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะเรามีกลางวันกลางคืน เรามีพระอาทิตย์เรามีพระจันทร์นะครับพระจันทร์มีข้างขึ้นข้างแรมเราก็เริ่มมีการนับพระจันทร์ ขณะเดียวกันดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็มีการเคลื่อนมีเงา ที่ขยับไปเรื่อยๆเราก็เลยมีการนับดวงอาทิตย์เป็นรอบปีด้วยนะครับสองระบบเนี่ยนับพระจันทร์เนี่ยมันจะไม่พอดีมันจะไม่พอดีเท่าพระอาทิตย์นะมันจะเป็นเศษ นับนับของพระอาทิตย์จะเป็นตัวหลักนะครับที่บอกว่าสามร้อยหกสิบ ห้าวันเกษตรอีกนิดหน่อยนะครับเราจะเป็นปัญหาไหมเราไม่ใช่เป็นปัญหาเป็นความพยายามในความทำความเข้าใจธรรมชาตินะครับ แต่พอเราตั้งต้นด้วยบาบิโลนที่เขากำหนดเจ็ดวันแล้ว เจ็ดวันของเขาเนี่ยมันสะท้อนถึงการที่โลกเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะครับเขาหายไปสองค่า นะครับเหมือนเหมือนเรื่องเจ็ดเลขเจ็ดนี่มันก็ไม่ใช่ว่าผิดนะ ในจักระเราก็มีเจ็ดตำแหน่งนะครับ แต่ว่าในจักระทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งเนี่ยมันจะหายไปอีกสองอันคืออัลฟากับโอเมก้าอัลฟากับโอเมก้าเป็นจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดมันก็เหมือนกับว่ามันโดนดึงออกไปนะครับไม่ได้เห็นตั้งแต่แรกตัวเลขของของเจ็ดวันเนี่ยมันทำให้แต่ละเดือนเนี่ยมันมันมีการขยับขึ้นขยับลงเพราะว่าถามว่าการตั้งสิบสองเนี่ย ใช่ใช่ก็ตัวเลขนี้แหละครับ กำลังจะบอกว่า การสมมุติของมนุษย์ในการกำหนดเดือนกับสัปดาห์ เดือนเนี่ยสิบสองเดือนไม่เป็นปัญหาเพราะว่าสิบสองเนี่ยมันเป็นส่วนของ การแบ่งในสามร้อยหกสิบนะครับมีมีบางอารยธรรมเนี่ยตั้งตั้งปีเอาเป็นสามร้อยหกสิบเลยซึ่งมันก็ไม่ได้เป๊ะนะเรากำหนดปีตามการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์นะครับเพราะว่าเรามองว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นจุดจุด จุดอ้างอิงที่คงที่นะครับ แต่ว่า ตัวพลังงานที่เราพูดถึงเนี่ยเราไม่ได้อ้างอิงจากดวงอาทิตย์นะครับตำแหน่งของดวงอาทิตย์กับตำแหน่งของโลกเนี่ยมันยังมีการขยับขยับทั้งในเชิงของแกนโลกที่เอียงขึ้นหรือว่าขยับเรื่องของแรง solar flare ที่เขาผลักมา สิ่งที่พระผู้สร้างให้มาเนี่ยก็คือตัวเลขที่คงที่นะครับสิบสองเนี่ยคงที่เป็นตัวเดือนนะครับแต่ตัวสัปดาห์เนี่ย สัปดาห์เป็นเก้าวันต่อสัปดาห์อันนี้ก็คือ ไม่ได้ไม่ได้จะไปเปลี่ยนปฏิทินของโลกนะแต่ว่าการนับการนับมันมีผลกับกับการใช้ชีวิตกับความคิดที่อยู่ในใจนะครับ เราพูดที่ เก้าวันต่อสัปดาห์นะครับ ในหนึ่งเดือนก็มีสี่สัปดาห์เหมือนเดิมสี่สัปดาห์มันก็จะเป็นสามสิบหก อ่า สามสิบหก วันต่อเดือนทุกเดือนจะเท่ากันหมดเลยนะครับมันก็จะเป็นเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนถึงเดือนสิบสอง นะครับแล้วก็สิบสองเดือนเนี่ยมันจะมีสี่ร้อยสามสิบสองวันตัวสี่ร้อยสามสิบสองวันเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขเดิมที่มันไปตรงกับ สองเท่าของ สองร้อยสิบหกนะครับ สี่สามสองหารสองมันได้สองหนึ่งหกนะครับ สองหนึ่งหกมันคือหกยกกำลังสามนะครับหกคูณกันสามตัวหกคูณกันสามตัวมันเป็นตัวเลขของโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนใน ใน ใน อะไรนะ ในนิวเคลียสของมนุษย์ในเซลล์ของมนุษย์นิวเคลียส นิวเคลียสมนุษย์มันมี อิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนหกหกหกเป็นคาร์บอน มันมีตัวเลขหลายตัวซึ่งถอยกลับไปสู่ สู่ สู่ตัวเลขพื้นฐาน แล้วมันจะไม่สร้างความสับสน แต่ว่าด้วยด้วยความที่มนุษย์เนี่ย พยายามจะอธิบาย ด้วยตัวเองนะครับด้วยตัวเอง แล้วเขาตั้งวิทยาศาสตร์ขึ้นมาโดยโดย โดยใช้ข้อสรุปจาก จากการทดลองหรือว่าจากการเก็บตัวอย่างเท่าที่มี โดยที่หมายความว่า วิทยาศาสตร์นี้ยังเปลี่ยนได้ถ้ามีข้อมูลใหม่มาหักล้างนะครับ เหมือนกับในแง่หนึ่งเนี่ยเราเราไม่ได้อยู่กับความเป็นจริงนะเราอยู่กับการสมมุติซึ่งพร้อมจะเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับความหวังนะครับ เวลาที่ผ่านไปมันคือประสบการณ์ นะครับ แล้วมันก็คือ เวลาที่ผ่านไปมันคือประสบการณ์นะครับ ไม่ว่าดีหรือร้ายนะครับทีนี้การฉลองเนี่ยมันเป็นพลังงานบวกนะครับพยายามที่จะกระตุ้นให้ผู้คนเนี่ย ใน ในช่วงเวลาที่ยากลำบากมันพอมันผ่านช่วงยากลำบากไปเนี่ยเขาก็จะเป็นการรื่นเริงนันทนาการเพื่อให้ เพื่อให้ จิตใจเนี่ยมันไม่ห่อเหี่ยวใช่ไหมมนุษย์เนี่ยถ้ามันไม่มี ความบันเทิงเลยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นซึมเศร้า แล้วก็เป็นการที่ว่ามีความหวังว่าไม่ว่าจะยากลำบากยังไงเนี่ยเราก็ผ่านกันมาได้ จะเป็นลักษณะแบบนั้น มันมีหลายเรื่องใน ในในวันปีใหม่นะครับ แล้วก็ด้วยความที่อายุเยอะมั้ง อายุเยอะแล้วแล้วก็ปีใหม่ไทยมันเปลี่ยนเป็นการ สาดน้ำมันก็เลยความรู้สึกผมเนี่ยกับกับปีใหม่ที่ตั้งว่าจะคุยเรื่อง เรื่องความหวังเรื่อง เรื่องการเฉลิมฉลองเนี่ยมันกลายเป็น สถานการณ์ที่มัน บันเทิงผิดปกตินะก็เลย แง่หนึ่งก็เลยพูดไม่ค่อยออกว่าสังคมเราจะจะมองปีใหม่แบบไหนหรือว่า ก็แค่ปีใหม่ ก็คือแค่ก็แค่ปีใหม่ไทยนะครับเราไปใช้ปีใหม่ สากลวันที่หนึ่งมกราจะง่ายกว่าไหม ยังไม่รวมกับปีใหม่จีน ปีใหม่จีนก็คือตรุษจีนมันเป็นเรื่อง เอ่อถ้าเราเราไม่เอาตัวเลขของพระผู้สร้างเราเอาสิ่งที่ มัน ไม่ไม่เหมือนเดิมอ่ะคืออารมณ์มันไม่เหมือนเดิมคือเมื่อก่อนคือการหยุดคือการไปฉลองนะ ก็ฉลองเราก็กินเหล้าทุกวันเลยนะกินแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็กินเหล้า แบบนั้นแค่นั้นเองนะมันเป็นก็วันหยุดที่ไม่ต้องทำอะไร ใช้ใช้ชีวิตไปให้หมดไปใน สามสี่ วันนี้แล้วก็เริ่มกันใหม่แต่พอ พอมาฝึกสมาธิมันเปลี่ยนไปมันรู้สึกแบบมันเป็นรูปแบบที่ มันคืออะไรมันเริ่มมีการตั้งคำถามกับสิ่งที่เขาทำกันอยู่ แล้วพอตั้งคำถามกับกับปีใหม่ไทยมันก็เลยตั้งคำถามไปถึงว่า แล้วไอ้ ไอ้วงจรของการครบครบปีจริงๆเนี่ยมันมันให้ข้อคิดอะไรกับชีวิตไหม หรือว่ามองในเชิงว่าเราแก่ขึ้นไปอีกปีนึงในอดีตเนี่ยมันผูกพันกับธรรมชาติเพราะฉะนั้นการฉลองเขามันเหมือนกับเป็นจิตวิญญาณเดียวกันมันเป็นความร่วมมือ นึกถึงงานเทศกาลหรือว่างานบุญใหญ่ๆที่ทุกคนเขาเขา enjoy แต่แต่สถานการณ์ตอนนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้ผูกกับ ผูกกับธรรมชาติ ปีใหม่มันคือปีใหม่ซึ่งซึ่งมันมีความหลากหลายของกลุ่มแบบคือกลุ่มที่อยู่เฉยๆกลุ่มที่ไปวัดแล้วก็กลุ่มที่ที่ที่กินเหล้าเมายาอย่างเดียวเลยนั่นคือการฉลอง คือเต็มที่กับชีวิตแบบแบบเหมือนกับชีวิตจะไม่มีอีกแล้ว ที่โยงมาก็คือ มันเหมือนกับว่ามีความเชื่อว่าถ้าเรา เราให้เราให้ความสำคัญกับสังคม มากเกินไปนะครับสังคมที่ตั้งกฎกติกาไว้เนี่ยมันเป็นสังคมที่ตั้งกฎกติกามาโดยความไม่รู้จริง เขารู้ประมาณหนึ่ง นะแต่เราก็ขัดแย้งกับสังคมไม่ได้นะครับ อย่างเช่นของไทยเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยการนับปฏิทินนับปีแบบตามจันทรคตินับตามดวงจันทร์ครับปีใหม่เราเป็นวันที่สิบสาม ขณะที่ว่าเราค้าขายกับโลกเนี่ยทั้งโลกเขา เปลี่ยนด้วย เกรโกเรียนมันก็จะเป็น หนึ่ง มกราคมเป็นวันปีใหม่ เมื่อทั้งโลกสมมุติแบบนี้เราก็ต้องอยู่กับ สมมุติของโลก ทีนี้พอเราอยู่กับสมมุติของโลกมาจนชินเนี่ย วันหนึ่งเรากลับรู้สึกว่ามันแปลกๆเรื่องก็ เรื่องก็จะประมาณนี้นะครับว่ามันแปลกไป กว่าเดิม แล้ว ข้อมูลของ ของการโคจรรอบดวงอาทิตย์หรือว่าการที่จะไปปรับ center ของปี อนาคตเขาอาจจะปรับก็ได้นะ เพียงแต่ว่า เขาจะปรับมาที่สี่ร้อยสามสิบสองวันหรือเปล่านะเราไม่รู้เรื่องของเจ็ดวันหรือเก้าวันหรือสิบวันเนี่ยมันมันมันเป็นประเด็นมาจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ เพราะว่าพอมันทำงานเยอะๆมันต้องมีวันหยุดทุกอย่างมันเป็น เป็นอะไร เป็นค่าใช้จ่ายเป็นต้นทุนเป็น เป็นรูปแบบของคณิตศาสตร์หมดเลยทำให้เราซึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยบางทีก็สับสนหนึ่งก็คือว่าเป็นวันปีใหม่นะครับ อย่างน้อยเราก็ควรจะ ตั้งอกตั้งใจกับจะถ้าจะเรียกแบบนี้นะคนไทยก็จะโชคดีนะเพราะว่าเรามีโอกาส reset ตัวเองบ่อยๆนะครับเรามีปีใหม่ สากลหนึ่งมกราเรามีตรุษจีนแล้วเราก็มีปีใหม่ไทยวันทุกวันมัน มันมันก็ สำคัญนะครับแต่วันที่คนหมู่มากเขา เขาเห็นพ้องต้องกันเนี่ยมันมีมันมีกำลังนะครับ แม้ว่า โดยส่วนหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นการฉลองที่เลยเถิดไปบ้างนะครับแต่ แต่ มันก็เป็นเรื่องของ เรื่องของช่วงอายุนะ ความเป็นความเป็นวัยรุ่นความเป็น หนุ่มสาวเนี่ยมันมันเป็นสถานการณ์แบบนั้น แต่พอ เลยเลยขึ้นไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนไป ก็เมื่อมันเป็นเขาเรียกอะไรเมื่อสังคมส่วนใหญ่เลือกแบบไหนมันก็ แทบจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะครับคล้ายๆกับว่าส่วนเล็กเนี่ย ไม่ได้ไปต่อต้านนะครับแต่ส่วนเล็กก็ เชื่อแล้วก็ค่อยๆปรับเราเรา เราปรับออกมานะครับ ครับสวัสดีปีใหม่ครับมันเป็นอย่างน้อยก็คือหลายๆเรื่องที่เราเราทำกันอยู่เนี่ยการอวยพรการให้กำลังใจซึ่งกันและกันในวันปีใหม่มันเป็น เขาเรียกอะไรวัฒนธรรมเดิมที่เรามีกันอยู่ส่วนฟรีวิวในการที่ ที่ไป ฉลองจนเกินเลยเถิดเนี่ย สุดท้ายมันก็จะตอบตัวเองในเวลาต่อมา เขาจะต้องค้นพบ เพราะว่าตอนผมวัยรุ่นผมก็ก็ฉลองแบบนั้นยุคผมมันไม่เยอะเท่ายุคนี้มันก็เป็นสนุกประมาณนึงแต่ว่าอันนี้มันดูจะสนุกจนเลยเถิดแต่ก็แต่ก็ไม่ไม่น่าจะมีเรื่อง การไปเหมือนกับไปขวางกระแสของคนที่กำลัง กำลังคลั่งไคล้มันมันจะเป็นแรงต่อต้านมากเกินไปโดยสรุปก็คือว่าเรามีเรามีวัฒนวัฒนธรรมเดิมซึ่งมันผูกพันกับเกษตรกรเกษตรกรรมผูกพันอยู่กับระบบธรรมชาติซึ่ง ซึ่งมันเป็นการนับจำนวนปีของการเพาะปลูก นับจำนวนปีของฤดูกาล พอมันครบปีขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นการเหมือนกับให้รางวัลของชุมชนร่วมกันเป็นการ แสดงพลังร่วมกันถึง ถึงปีต่อไปที่จะต้อง เพาะปลูกหรือว่าล่าสัตว์หรือว่าทำกิจกรรมทางการใช้ชีวิตที่มันเกี่ยวพันกับธรรมชาตินะครับ มันก็เลยเป็นลักษณะของประเพณีแบบนั้นแต่พอโลกมันเปลี่ยนไปสังคมมันกลายเป็นทุนนิยมเนี่ย ปีใหม่มันเลยไม่ได้มีอะไรที่ผูกพันกับธรรมชาติเพียงแค่ว่าปีใหม่เป็นมันเป็นช่วงหยุดยาวที่ฉลองได้มากกว่าปกตินะครับ คุณค่าของจิตใจมันก็หายไป ส่วนที่เรายึดถือเนี่ย ส่วนหนึ่งที่ที่ตั้งข้อสังเกตไว้ก็คือว่าการที่เรา เรานับปี แบบเป็นเศษนะครับสามร้อย หกสิบห้าวันจุดสองห้าอะไรเงี้ยการนับปีแบบเป็นเศษแล้วก็ต้องมี มีการมาทดเพิ่ม ในเวลาสี่ปีอะไรแบบนี้หรือว่าถ้านับแบบจันทรคติก็จะมี มีปีที่เพิ่มไปอีกเดือนหนึ่งนะเพิ่มไปอีกยี่สิบกว่าวัน ปีที่มีเดือนแปดสองครั้งอะไรเงี้ยก็คือเพิ่มเข้ามาเฉยๆเลยเพราะว่า วันมันไม่พอวันมันขาดต้องเพิ่มต้องเพิ่มวันเข้าไป มันทำให้เรา เหมือนจะเข้าใจธรรมชาติ แต่พอไล่ไปจริงๆเราก็ไม่เข้าใจธรรมชาติ เราอยากได้ปฏิทินเราอยากได้วันเวลาที่แน่นอนสำหรับการตอบว่าฝนจะตกไหม นะครับ จะเกิดสุริยคราสไหมจะเกิดจันทคราสไหมอะไรแบบนี้นะครับ ดวงดาวจะเป็นยังไงเส้นทางจะเป็นยังไงเราต้องการ วันเวลาที่แน่นอนเพื่อแสดงตัวว่า ว่าคนที่เข้าใจตรงนั้นเป็นคนที่ ที่ มีคุณสมบัติในการปกครองคนอื่นหรือว่ามี ความฉลาดกว่ามนุษย์คนอื่นนะครับมันเป็นรูปแบบที่ผูกโยงอยู่กับอำนาจแต่ตอนนี้ไม่ใช่อันนั้นแหละเพราะว่าปฏิทินมันอยู่อยู่ที่เกรกอเรียนนะครับตอนนี้เป็นเรื่องของของ ของการที่ไม่ว่าจะปีใหม่หรือปีเก่าหรือวันไหนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เราไม่ได้มีความหวังกับชีวิต เราไม่ได้ผูกโยงกับธรรมชาติเราผูกโยงอยู่กับตัวเองแล้วก็ ถ้าเรามีวันหยุด โดยไม่ต้องทำงานเราก็จะใช้วันหยุดนั้นกับการฉลอง โอ้อันนี้คือคนคนส่วนส่วนอะไรคนส่วนใหญ่ แต่คนใน ใน ในกลุ่มเก่าหรือว่าคนในกลุ่มในกลุ่มใหม่ซึ่งสนใจเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ไปตาม ไปตามโลก เขาก็อาจจะมีเส้นทางของการตื่นรู้หรือว่าค้นพบตัวเองในอีกแบบหนึ่งก็อวยพรให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้คิดสิ่งใดก็ขอให้ สมหวังนะครับมีกำลังใจกับตัวเองเส้นทางมันเริ่ม แคบเข้านะครับเราสอนมาสองปีเราคิดว่าทางมันจะเดินง่ายนะ ทางมันเริ่มเดินยาก แล้วก็ อารมณ์หรือว่าความสับสนในใจเนี่ยมันเกิดง่ายนะแล้วมันมันเคลียร์ออกยากเรื่องสุขภาพก็มีส่วนนะครับแต่ว่าเรื่องหลักๆเลยเป็นเรื่องจิตใจแล้วก็แนวคิดที่มันอยู่ข้างในก็หวังว่า หวังว่า ปีนี้มันจะผ่านไปได้ด้วยดีปีนี้มันไม่มีโรคระบาดนะครับแต่ว่าปีนี้มีปัญหาเศรษฐกิจ แล้วก็ยังมีเรื่องสงครามอยู่แต่ว่า ในประเทศไทยนี่มันก็มีรูปแบบอื่นๆที่ที่เข้ามาเสริม มีคำถามมาเรื่อง นางสงกรานต์ อันนี้ผมไม่มีข้อมูลนะแต่ว่าตัวที่ผมเข้าใจเนื่องจากว่าประเทศเราเนี่ยรับวัฒนธรรมมาจากอินเดียนะครับ แล้วเรามีพูดถึงเรื่องของชั้นของสวรรค์ที่เป็นพระอินทร์การมีเทวดาประจำปีลงมาดูแลอะไรก็ว่าไปนะครับตามปี แต่ออกมันจะออกเป็นโหราศาสตร์นะของของเรามันจะ ออกเป็นโหราศาสตร์แบบผูกโยงเป็น เอ่อเป็นรอบ อันนี้มันจะเกี่ยวกับอะไรรอบนักกษัตริย์รอบราศีอะไรอีกนะ แล้วรอบราศีก็มีไม่เหมือนกันอีกนะ มันจะมีบางราศีที่โดนดึงออกไปแต่ว่าตอนหลังนี่มันปรับกลับมาคล้ายๆกันแต่สิบสองเนี่ยเป็นตัวตัวตั้งที่คงที่อันเนี้ย เหมือนกับว่า ผังทั้งหมดเนี่ยมันอยู่อยู่บนวงกลมนะแม้แต่แม้แต่อะไรนะตารางที่ดูดวงอ่ะมันก็เป็นวงกลมนะแต่มันจะมีขีดขีดตรงกลาง คือทั้งหมดทั้งหมดของการกระทำเนี่ยมันอยู่บน วงกลมสามร้อยหกสิบองศาพราหมณ์เขาก็มีตารางคำนวณวันนั้นที่ดู ดูอะไรนะดูไอ้ part ของใครอ่ะ part ของทักษะประชาบดีที่เขามีเขามีลูกเขยเป็นพราหมณ์เขาก็มีตารางคำนวณ เป็นวงกลมเหมือนกันมันจะคล้ายๆมันจะคล้ายๆตัวปฏิทินของมายาแต่ว่าวงมันหมุนได้ นี่เป็น ลักษณะของการของการอ้างอิง อ้างอิงตำแหน่งกับดวงดาวต่างๆว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นสวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ยัง ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับปีนี้ ยังเหลืออีกตอนนี้เมษายังเหลืออีกเท่าไหร่ถ้าเอาเอาเอาเป็นปีสากลเนาะ ตอนนี้เดือนสี่ยังเหลืออีกแปดเดือนนะครับยังเหลืออีกแปดเดือนก็เจอกันอีกหลายครั้งนะครับ เชื่อว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นนะครับ เพราะว่า คนเราต้องอยู่ด้วยความหวังนะครับอย่าอยู่ด้วย พลังงานลบนะครับ มีความหวังกับชีวิตนะครับ ไม่ว่ามันจะยาก มันจะยากขนาดไหนนะครับ ก็ต้องอดทน มันไม่ได้ยากตลอดไปแต่การมีพระจันทร์มันก็เป็นตัวบอกอยู่แล้วพระจันทร์ก็เป็นตำแหน่งของเมตตอนนะครับ พระจันทร์ไม่ได้เต็มดวงตลอดมันก็จะมี เว้าไปเว้ามาแล้วมันก็กลับมาเต็มดวง ฤดูกาลก็มีผันเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าฤดูกาลของเราตอนนี้ก็ต้องพูดแบบประชดมันก็จะมีร้อนมากกับร้อนน้อยนะครับเพราะว่า มันเป็นช่วงที่ไกอาเขาไม่เสถียร เรา เรามองไปตอนเด็กเนี่ยฤดูกาลค่อนข้างคงที่มันก็จะมีช่วงที่มันเป็นช่วง ช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับช่วงเปลี่ยนผ่านที่ไกอาเขาต้องปรับตัว เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับฤดูกาลต่างๆช่วงวุ่นวายมันก็จะมีอยู่บ้างร้อนเอ่อร้อนมาก ประมาณหนึ่งมันดีกว่าพายุนะครับมันดีกว่าพายุ หลายที่เป็นพายุนะแล้วก็มันทำให้ มีความสูญเสียนะต้นไม้หัก หลังคาพังอะไรแบบนี้นะครับ อย่าร้อนมากกับร้อนมากนะครับร้อนกับร้อนโวยนะสันดี ก็เรียบร้อยดีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่อะไรนะไลฟ์หน้านะครับไลฟ์หน้าโอเคครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ